ใครที่มีปัญหาปวดข้อเข่า รู้สึกว่าตึงมาก ขยับนิดขยับหน่อยก็มีเสียงดังลั่นก๊อบแกรบนะคะ ต้องลองออกกำลังกาย 3 ท่านี้ตามแคทดู รับรองว่าทำง่ายแล้วก็ได้ผลดีมากเลยค่ะ เริ่มจากท่าที่ 1 กันเลยนะคะ ให้เรานอนคว่ำหน้าราบไปกับพื้น ยกขาข้างหนึ่งขึ้นตรงๆ ให้ฝ่าเท้าขนานกับเพดาน ค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีนะคะ แล้วก็ยกขาลง กลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับกันแบบนี้ข้างซ้ายและก็ข้างขวา 10 ครั้งนะคะ ต่อด้วยท่าที่ 2 นะคะ ให้เรานอนราบไปกับพื้นเลย แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นตรงๆ ให้เท้าขนานกับเพดาน แล้วก็วางมือประสานกันตรงต้นขาด้านหลังนะคะ จากนั้นก็ดึงเข้าหาตัวเบาๆค่ะ ค้างไว้ประมาณ 20 วินาที แล้วก็ค่อยๆ ยกขาวางลงแนบกับพื้น แล้วก็เริ่มต้นทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ท่าที่ 3 ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านี้ให้เรานอนตะแคงบนพื้น งอเข่าด้านที่แนบกับพื้นไปข้างหลัง เพื่อที่จะช่วยให้ทรงตัวได้ดี แล้วก็ยกขาอีกข้างหนึ่งขึ้นทำมุม 45 องศา ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ แล้วก็ยกขากลับมาไว้ที่เดิมค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ 10 ครั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ถ้าหากทุกคนทำครบทั้ง 3 ท่าบริหารนี้แล้ว อาการปวดข้อเข่าก็จะทุเลาลงนะคะ แต่ขอเน้นว่าควรออกกำลังกายด้วยความนิ่มนวลไม่รุนแรงจนเกินไปนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้น แทนที่จะหายปวดนะคะ ก็จะมีอาการปวดหนักกว่าเดิมนะคะ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพ พิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์มาได้เลยนะคะ แล้วแคทจะแก้ปัญหาให้คุณเองค่ะ